สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถนะคะ Toyota Vigo Prerunner Smart Cab นะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะ เครดิตปกตินะคะ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถบอดี้เดิมแท้ทั้งคัน สีเดิมแท้ทั้งคันนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าสภาพเนี่ยสวยแน่นอนนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะสำหรับใครที่ชอบ Vigo Prerunner Cab นะคะ ตัวนี้นะ ไฟหน้านะคะ Multi Reflector นะคะ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะสวยๆเลย ป้ายทะเบียนเนี่ยทอพุเท่าลอลิง สี่หนึ่งห้าหก กรุงเทพมหานครนะคะ สีบรอนซ์ทองอย่างสวยเลยนะคะ ตัวนี้นะออกทองทองนิดๆนะคะ สวยงาม แม็กอลลอยนะคะ จากทางโตโยต้านะคะ ออกโรงงานเลยนะ ตัวนี้นะ รถสภาพเดิมแท้ทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมแท้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ภายในบอกเลยว่าสวยงามนะคะ มีเจ้าของเดิมเนี่ยติดตั้งลำโพงเครื่องเสียงมาให้นะคะ บอกเลยว่ากระหึ่มมากนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้งสองบานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวนี้นะ เครื่องเล่นนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์แมนนวลนะคะ พวงมาลัยนะคะ เดิมหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่ง สองแสนโลนะคะ เบาะหนังนะคะ สีเบจสวยๆเลยนะภายในนะ บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคะ เครื่องเสียงมีให้นะคะ แต่งสวยมาแล้วนะคันนี้นะ สวยงามนะคะ กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ มาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะ เพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไฟท้ายนะคะ Multi Reflector เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ โฉม Vigo Champ นะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ มาได้เลยนะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่นะคะ มุ่งหน้าไปทางมีนบุรีก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตัวนี้อยู่นะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากมาลองขับรถก็มาได้เลยค่ะนะคะ ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะจ๊ะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปเข้าใหม่รถเข้าใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ